สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับ วันศุกร์ที่ 25 ตุลาคม 2567 นะครับ เป็นชุดสรุปก่อนออกนะครับ เป็นชุดสรุปก่อนออกลาวพัฒนาวันศุกร์ลงไปให้ 2 สูตรหลักนะครับ 2 สูตรหลัก สูตรแรกเป็นล่างตรง 25 ตัวนะครับ ล่างตรง 25 ตัว ก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้ หลักพันคือหลัก 10 ล่างก็ได้ 1 2 3 4 5 นะครับ 1 2 3 4 5 หลักหน่วย 3 4 5 6 7 นะครับ อันนี้คือล่างตรงนะครับ ล่างตรง 25 ตัวนะครับ ในคลิปแรกผมให้เน้นไปที่ 5 6 7 ในหลักหน่วย ในหลักหน่วยหรือหลักร้อยนะครับ ในหลักหน่วยหรือหลักร้อยนะครับ วันนี้ก็จะมามี FC บอกว่าขอสัก 10 ตัวได้ไหมนะ ขอสัก 10 ตัวได้ไหมนะครับ ก็จะตัดให้อีกเหลือ 10 ตัวนะครับ มันนี้มี 15 ตัวแล้วนะครับ มี 15 ตัวแล้ว ก็จะเอาไว้ให้ 10 ตัวนะครับ 10 ตัวแบบไหนนะครับ 10 ตัวแบบไหน มันก็มีสูตรเก่าเดิมอยู่ แต่มันก็มีผิดบ้างอยู่นะครับ ก็คือ ถ้าหลักร้อยมันเป็นคู่คี่นะครับ มันเป็นคู่คี่ ถ้าหลักร้อยเป็นคู่คี่ มันก็จะเป็นหลักคู่คี่นี่แหละนะครับ อันนี้เริ่มต้นนี่ผิดนะ ผิดมา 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 แล้วก็พอได้ 7 ก็มาเข้า 2 งวดแล้วนี่ 7 มา 9 มา 3 เป็นคี่เหมือนกันนะครับ เป็นคี่เหมือนกัน ก็จะเอาเป็นตัวเด่นไว้ให้นะครับ วันนี้ก็เหมือนกัน วันนี้ก็จะเป็นคี่นะครับ เป็นคี่ ถ้าคี่ก็มี 3 5 7 นะครับ 3 5 7 แต่ในที่นี้นะครับ ก็คือจะเอา 5 กับ 7 นะ ถ้า 10 ตัวนะ ก็จะเอา 5 กับ 7 ก็จะเอา 5 กับ 7 นะครับ 2 ถ้าเอา 10 ตัวเป็นล่างตรงนะครับ ตัวเด่น ตัวเด่นคัดออกมาให้นะครับ คัดแล้วนะครับ แล้วก็ 15 17 25 27 35 37 45 47 55 57 นะครับ อันนี้คือล่างนะครับ ล่างตรงนะครับ ถ้าจะเอา 10 ตัวก็เอานี่แหละนะครับ ไม่รู้ว่าคัดจะถูกหรือไม่นะครับ จะคัดถูกไหมนะครับ จะคัดถูกไหม ก็มันก็มีแนวทางนอกจากแนวทางนี้ก็แนวทางหลักร้อยเก่านี่แหละครับ หมื่นคูณ 5 8 5 40 ก็ได้ 0 นะครับ ก็มาตรงอยู่นี้ก็คือ 5 6 7 5 6 7 ก็คู่คี่มาจับก็เหลือ 5 กับ 7 นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางนะครับ อันนี้คือ 2 ตัวล่างตรงชุดเด่นตัดออกมาให้นะครับ ตัดออกมาให้ ก็จะได้ท่านต้องการ 10 ชุดนะครับ 10 ชุดนี้ 15 17 25 27 35 37 45 47 55 57 นะครับ มันออก 33 แล้วจะเป็น 55 ไหม 33 แล้วจะเป็น 55 ไหมนะครับ ก็มีโอกาสไหมนะครับ อันนี้คือล่างตรงนะครับ อ้าว ทีนี้หลักร้อย ลงก่อนนะครับ ชุดสรุปวางหลักร้อยให้ก่อน หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็ได้แก่ 3 4 5 6 7 นะครับ 3 4 5 6 7 ตัวเน้นหลักร้อยนะครับ เน้นหลักร้อยก็จะมีเน้น 5 เน้น 7 ผมเน้น 3 ตัวนะครับ เน้น 3 ตัว แล้วถ้าเน้น 4 ตัวระหว่าง 3 กับ 6 เลือกอะไร อ่ะ ก็เอา 2 ตัวก็แล้วกันนะครับ 5 กับ 7 เอา 5 กับ 7 นะครับ มันก็เป็นแนวคิดตัวนี้อยู่นะครับ ก็คือตามนี้อยู่ตามกันนะครับ ล้อกันมานะครับ เด่นล่างเน้นที่หลักหน่วยที่ 5 กับ 7 นะครับ หลักร้อยก็ต้องเด่นที่ 5 กับ 7 เหมือนกันนะครับ มันต้องแมทกันนะครับ ทีนี้สูตรบนนะครับ สูตรบน ในคลิปบนผมก็ย้ำไปให้แล้วนะครับ 9 ตัวตรงนะครับ 9 ตัวตรงก็ 75 76 77 85 86 87 95 96 97 นะครับ 9 ตัวตรงนะครับ ก็จะสรุปบนนะครับ เป็นในทางอันนี้บน บนก็จะมี 75 76 77 85 86 87 95 96 97 ก็ตัวเด่นก็เหมือนเดิม ชุดเดิม 95 96 97 นี่คือตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นบน ชุดนี้เป็นบนตรงนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีผลงานนะครับ ยังไม่มีผลงานนะครับ ทำไมได้ชุดนี้ เพราะว่ามันไปชนชุดเน้นเก่าที่ฝั่งหนึ่งได้ 7 8 9 อีก 5 6 7 ก็พอดี ลงล็อกพอดีทั้ง 9 ตัวชนกันที่ 9 ตัวนี้นะครับ วันนี้มาชนที่บนนะครับ ชุดเน้น มันหายไป 2 งวด หลุดไป 2 งวด สูตรที่ 2 นี่ สูตรบนนี่มาอยู่ แต่สูตรล่างหลุดไป 2 งวดนะครับ วันนี้ก็หวังว่ามันจะกลับเข้ามาเข้าแบบนี้นะครับ กลับมาเข้าแบบนี้ พอหลุดไป 2 แล้วกลับมาแบบเต็มๆ อย่างนี้ 95 96 97 ให้เรานะครับ 95 96 97 ชุดนี้ชนหลัก 10 9 นี่ชนเยอะ ชนหลายสูตรกว่ากันนะครับ ชนหลายสูตรมากกว่า 78 นะครับ ถ้าชนอีกอันหนึ่งคือ 0 กับ 1 นั่นแหละนะครับ แต่ว่าตัว 9 นี่ชนเยอะกว่านะครับ ก็จะเป็นเน้นตัวนี้นะครับ บนนะครับ บนจะเน้นชุดนี้ บนจะเน้นชุดนี้ บนเน้นชุดนี้ ล่าง ล่างนะครับ คงไม่เขียนใส่นี้นะครับ ผมจะไม่เขียนใส่ในใบสรุปนะครับ ใบสรุปจะไม่เขียนใส่ จะเน้นไปทางบนในใบสรุปนะครับ ท่านต้องการสองตัวล่างตรงก็นี้เลยชุดนี้นะครับ ก็ให้ดูบ่อยๆ นะครับ ให้ดูบ่อยๆ นะ สามตัวบนจับให้นะครับ มันมีอยู่แค่สามตัวนี่แหละ จะจับแค่สามตัวนะครับ ก็จะเอา 395 495 595 695 795 396 496 596 696 796 397 497 597 697 797 อันนี้บนนะครับ บนสามตัวตรง สามตัวตรง เน้นอะไร เน้น ที่จริงก็อยากเน้นสามตัวนี่แหละนะครับ หลักร้อยก็ 5 595 795 596 796 597 797 สวยไม่สวยชอบชุดไหนนะครับ ตรงใจไหมนะครับ ตรงใจท่านไหม ก็นี่คือบนตรงนะครับ บนตรง ที่จริงก็จะมี 6 3 ก็ดีนะครับ คี่ ถ้าเอาคู่คี่กับ 3 5 7 นะครับ ถ้าเอาหลักร้อยเก่าก็มี 5 6 7 ที่ชนกันนะครับ 5 6 7 ที่ชนกันก็ให้ดูแล้วล่ะนะครับ ก็ FC ก็เลือกเอา นี่ก็ตัดให้มันน้อยลงนะครับ ตัดให้มันน้อยลง แต่มันตัดตัวนี้ไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่ามันก็ตัดมาแล้วจาก 25 เหลือ 9 นะครับ จาก 25 เหลือ 9 นะครับ FC ก็อยากได้ 10 ตัวก็อันนี้เหลือ 9 ตัวนะครับ อยากได้ 9 ตัวก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าชุดบนผลงานยังไม่มีนะครับ เป็นวันแรก เป็นครั้งแรกที่ลงให้ในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้สูตรบนตรงนะครับ ก็ปรับมาอยู่นะครับ ปรับมาอยู่ สูตรบนตรง ถ้าเอา 10 เก่า 10 งวดที่ผ่านมาเข้า 6 ที่เข้า 6 กับวันนี้ที่เข้า ที่ยังพี่เอามาวันนี้ มันจะชนกันที่ 9 ตัวเดียว ใช่ไหม โอ้ 901 นะครับ หลัก 10 นะ มันจะชนกันที่ 901 901 นะครับ แต่ว่าผมเอาชนที่สุดมาคือ 9 ตัวเดียวในนี้นะครับ อ้าว ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็ล่างตรงนะครับ ล่างตรง ล่างตรงนะครับ ความหวังของหมู่บ้านก็ชุดนี้แหละนะครับ ความหวังของหมู่บ้านก็ชุดนี้นะครับ FC ที่ว่ามันเยอะไป มันเยอะลายตาก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่านก็ดูไว้ ก็ดูเฉยๆก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร ถ้าว่ามันเยอะก็แค่ดูนะครับ ดูผ่านไปเฉยๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับ ก็เงินในกระเป๋าเราอย่าให้ใครเอาไปได้นะครับ ก็รักษามันไปให้ดีนะครับ ตัวเลขที่ให้ไปคือเป็นแนวทางวางให้ดูไว้ชมนะครับ เอาก่อนจะจบนะครับ ก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขจากสถิติการออกรางวัลจากครั้งที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็น โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อ้าว ก็บอกแล้วว่าคำนวณตามสถิตินะครับ สถิติมันมาแบบนี้ก็ว่าไปแบบนี้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการนำไปใช้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอท่านผู้ชมโชคดีครับ สวัสดีครับ